อายุน้อยร้อยล้าน The Special พบกับโอกาสทองครั้งสำคัญของแม่ค้าออนไลน์ จะดีแค่ไหนถ้ามีแพลตฟอร์มที่เข้าใจคุณ วันนี้เกิดขึ้นแล้วกับแพลตฟอร์มของธุรกิจตัวแทน ไม่สต็อกสินค้ายุค 5G Getfin แพลตฟอร์มนักขายออนไลน์แรกในประเทศไทย ศูนย์รวมสินค้ากว่า 800 แบรนด์ดัง 20,000 รายการ START UP ที่คาดหวังจะก้าวสู่การเป็น Unicorn ภายใน 1 ปีครึ่ง
ถ้าจะเป็นตัวแทนของแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเนี่ยเราต้องติดต่อเข้าไป ถ้าเรามีสินค้าสัก 100 แบรนด์เราต้องติดต่อ 100 เจ้า นี้ Getfin ที่เดียวเลยครับ สามารถเช้าขายแบรนด์นี้กลางวันขายแบรนด์นี้ เย็นขายแบรนด์นี้ก็ได้เหมือนกัน
ตรงนี้เราตอบโจทย์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในแง่ของการที่เราทำ 5 ฟีเจอร์ที่เป็นฟีเจอร์ช่วยขายของได้จริงๆ เรียกว่าเป็นสินค้าตั้งต้นในการขายออนไลน์นะครับสู่รายได้หลักแสนนะครับ
อายุน้อยร้อยล้าน The Special เสาร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2564 9 โมง ทางช่อง Workpoint 23